สวัสดีค่ะชาวราศีมิถุนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการ พยากรณ์นะคะในเรื่องของดาวพฤหัสที่จะย้ายในวันที่ 29 มีนาคมนะคะเป็นดาวที่สำคัญของชาวราศีมิถุนนะเพราะเป็นดาวการงานนะคะแล้วก็ดาวคู่ครองนะคู่ค้าคู่สัญญารวมไปถึงหุ้นส่วนด้วยนะคะ จะย้ายเข้าสู่ภพสุภะนะคะก็คือภพของความสุขความเจริญนั่นเองนะคะจะส่งผลอย่างไรนะกับชาวมิถุนนะคะเดี๋ยวไปฟังในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะสามารถเช็คนะคะจากลัคนาราศีได้ก่อนนะคะถ้าทราบนะถ้าไม่ทราบก็ดูจากราศีนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศีนะอยากทราบก็สามารถแอดไลน์ @Hora59 นะคะจะมีอธิบายไว้นะว่าต้องการข้อมูลอะไรบ้างนะคะแล้วก็ ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับผู้ที่กดติดตามแล้วนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะแล้วก็ขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะทุกๆการสอบถามเข้ามาที่ไลน์นะคะโอเคนะคะสำหรับดวงดาวนะคะในปัจจุบันนะคะ ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์นะ57นะคะก็อยู่ในภพมรณะนะคะของชาวราศีมิถุนนะคะ ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนกัมมะนะคะคือการงานนะคือวิถีชีวิตอะความเป็นอยู่นะคะรวมไปถึงเรื่องของปัตตานีก็คือเรื่องของคู่ครองนะคะ คู่ค้าคู่สัญญาลูกค้านั่นแหละนะคู่ครองลูกค้าแล้วก็หุ้นส่วนคนช่วยเหลือนะคะก็ไปอยู่ในภพมรณะเช่นเดียวกันนะแต่มาอยู่เนี่ยกำลังค่อนข้างน้อยนะคะการที่มีกำลังเป็นนิดเนี่ยถือว่าเป็นไม่ได้ให้ผลดีเท่าไหร่รวมไปถึงเรื่องของผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนตัวช่วยต่างๆนะดูเหมือนจะ เขาเรียกว่าหาได้ยากนะสำหรับชาวราศีมิถุนในช่วงที่ผ่านมานะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วก็เดินวิปริตมาเนี่ยประมาณปีหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้นะคะไปอยู่ในภพปัตตนิเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีนะก็ยังถือว่าพอได้อยู่แต่มาถึงจุดเปลี่ยนตอนที่ดาวพฤหัสนะคะเดินขึ้นมาอยู่ในภพมรณะแล้วมีกำลังอ่อนนะร่วมกับดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือน มรณะนะเป็นเกษตราธิบดีแต่พอ5กับ7นะมาอยู่ด้วยกันนะก็เป็นคู่ที่ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เป็นคู่ของความผันผวนรุนแรงนะคะการเปลี่ยนแปลงหนักมากในชีวิตนะคะในภพมรณะก็คือภพของการจบลงนะและเริ่มต้นใหม่บางคนจบลงณปัจจุบันนะแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นใหม่เพราะว่า ดาวพฤหัสนะก็คือการงานนะยังไม่ขยับไปในสู่ของจุดที่เป็นความเจริญก้าวหน้านะบางคนก็ต้องเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานนะคะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตรวมไปถึงเปลี่ยนแปลงสถานะทางครอบครัวนะเช่นจากสมรสก็มาเป็นโสดนะจากโสดก็ไปเป็นสมรสก็ได้นะหรือว่ามีเรื่องของ ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยที่เปลี่ยนไปเยอะนะคะจากเคยมีลูกค้าแบบเยอะแยะมากมายนะก็เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายส่วนที่ทำให้ ไปในทางที่มันจะ ไม่ค่อยโอเคเพราะว่าดาวพฤหัส มีกำลังอ่อนนะคะสำหรับวันที่ 29 มีนาคมนะคะดาวพฤหัสจะย้ายออกจากดาวเสาร์แล้วนะคะก็คือไปเป็นตัวกระพริบเนี่ยก็คืออยู่ในภพสุภะนั่นเองภพสุภะเป็นภพของ คือแตกต่างจากมรณะนะ เป็นภพของความสุขความเจริญความก้าวหน้านะคะการต่อยอดรวมไปถึงแผนการและโอกาสใหม่ๆในชีวิตนะคะ ภพสุภะเป็นภพของพระราหูนะคะเท่ากับดาวพฤหัสจะไปอยู่ในเรือนของราหูนั่นเองนะสำหรับดาวพฤหัสครั้งนี้นะคะกำลังเป็นปกตินะถือว่าไม่ได้กำลังอ่อนอะไรดังนั้นถือว่าในเรื่องของที่จะดีขึ้นแน่ๆก็คือเรื่องของการงานนั่นเองการงานวิถีชีวิตนะคะก็จะมีมูลเหตุให้เขาเรียกว่า พลิกฟื้นนะคะพลิกกลับจากจุดที่เป็นมรณะกลับมาเป็นสุภะนะคะดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะในเรื่องของลูกค้าคู่ครองความรักก็เหมือนเช่นเดียวกันนะคะบางคนที่มองหาคู่มองหาความรักนะคะหาคนช่วยนะอาจจะมีเข้ามาในช่วงหลังจากวันที่29มีนาคมไปนะคะเรื่องของลูกค้าคนอุปถัมภ์อาจจะมีย้อนกลับมาได้นะรวมไปถึงคนรักเก่าด้วยเพราะว่าจากมรณะไปเป็นสุภะนะเก่าไปเป็นความก้าวหน้าดังนั้นลูกค้าเก่าอาจจะมีเวียนกลับมานะมีเวียนกลับมาให้ชื่นใจนะจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะตัวช่วยเดิมๆนะที่เคยอุปถัมภ์ค้ำชูกันมา อาจจะมีกลับมาได้นะคะ ดาวราหูนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะก็ไปอยู่ในเรือนวินาศนะวินาศเป็นเรือนของดาวศุกร์ดาวศุกร์ไม่ได้เป็นเจ้าเรือนวินาศอย่างเดียวนะคะเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะคะดังนั้นเนี่ย มีแนวโน้มว่าจะมีการ ขยับขยายเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งใหม่นะคะไปพบอะไรใหม่ๆที่ มันเกื้อหนุนชีวิตให้ดีขึ้นน่ะนอกจากนี้นะคะคนที่มีคู่ นะแล้วก็เลิกกันไปนะถ้าคนรักเก่าไม่กลับมาอาจจะพบใหม่แล้ว อ่อนกว่าอายุอ่อนกว่าก็ได้เพราะว่า สุภาไปอยู่วินาศวินาศก็เป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยปุตตะแปลว่าเด็กอายุน้อยกว่านะคะแปลว่าอะไรที่สดชื่นสดใสอ่ะนะดังนั้นเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะจากหลังจากที่จมปลักอยู่กับปัญหาอยู่กับ เขาเรียกว่าความผิดหวังหรือความล้มเหลวอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะมีเขาเรียกเหมือนฉากชีวิตก็จะเปลี่ยนไปนะพับฉากเก่าไปขึ้นเป็นฉากของความเจริญก้าวหน้าความ เขาเรียกว่าพบอะไรใหม่ๆนะคะ ดาวราหูไปอยู่ในเรือนวินาศนะคะวินาศก็ยังแปลได้ถึงทางไกลได้ด้วยนะบางคนมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงไปอยู่ที่ไกลมากขึ้นนะย้ายบ้านย้ายที่ทำงานนะคะเปลี่ยนจากงานเบื้องหน้าไปเป็นเบื้องหลังนะหรือว่าเป็นงานฝ่ายสนับสนุนงาน maintenance งานแก้ปัญหานะคะหรืองานที่ เป็นคนผลักดันนะอาจจะถึงจุดที่ต้องผลักดันรุ่นลูกหรือรุ่นที่อ่อนกว่านะคะไปสู่จุดที่ดีกว่าเรานะแล้วเขาทำได้ดีก็กลับมาสนับสนุนเราอีกทีก็ได้นะเรื่องของทีมงานเรื่องของ โปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะเรื่องของความชอบความถนัดที่ดัดแปลงไปอ่ะแล้ววิวัฒน์ไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะนอกจากนี้นะคะการงานอาจจะอยู่ที่ไกลขึ้น นะคะไปได้ลูกค้าใหม่ที่ แปลกๆใหม่ๆเข้ามาต่อยอดอะไรต่างๆไปได้นะคะ เรื่องของการเงินนะเมื่อพฤหัสดีขึ้นนะคะก็สัมพันธ์กับดาวพระจันทร์นะซึ่งเป็นดาวการเงินนะพฤหัสมีกำลังดาวพระจันทร์เดินทุกช่องดาวพระจันทร์เนี่ยเดินเร็วชาวราศีมิถุนเนี่ยเขาเรียกว่า เหมือนจนไม่นานอะนะจนเงินใช้หมดนะคะเดี๋ยววันรุ่งขึ้นก็มีเข้ามาใหม่นะเพราะว่าดาวพระจันทร์เป็นดาวการเงินเรียกว่าเดินเร็วที่สุดในบรรดาดาวทั้งหมดนะคะ ตกช่องเสียวันนี้เดี๋ยวอีก2วันก็ตกช่องดีก็มีเงินเข้ามาใหม่นะเรียกว่ามาเร็วไปเร็วเมื่อพฤหัสมีกำลังดีอยู่ในภพสุภะแสดงว่านะคะการเงินก็จะเข้าออกดีขึ้นเป็นระบบดีขึ้นนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาพฤหัสมีกำลังอ่อนและอยู่ในภพมรณะนะคะต้องพูดได้เลยว่าจ่ายออกอย่างเดียวนะรัวๆนะคะแล้วดาวพระจันทร์เดินเร็วก็เท่ากับว่าการจ่ายออกเนี่ยไม่สัมพันธ์กับรับเข้าอยู่แล้วเพราะกัมมะมีกำลังอ่อนดังนั้นเมื่อหลังวันที่29นะถึง16มิถุนายนนะคะดาวพฤหัสมีกำลังดีขึ้นในเรือนสุภะการลงทุนนะคะดีขึ้น นะคะเรียกว่าการเก็บเงินการอะไรพวกนี้จะคล่องตัวขึ้นนะโอกาสทางการค้ามีเข้ามามากขึ้นลูกค้าหรือกิจการที่ดูเหมือนจะตีบตันนะคะก็จะมีหนทางไปนะคะมีทางออกนะคะเรียกว่าตัวช่วยหลายๆอย่างมีกลับเข้ามานะคะเรียกว่าก็ดีขึ้นนะจากรูปทรงของดวงดาวแล้วนะคะ ดาวเสาร์นะเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะยังคงเป็นเกษตราธิบดีดังนั้นมรณะแปลว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วดังนั้นหนี้สินเก่านะคะปัญหาเก่ายังต้องแก้ไขมันไปอยู่แต่ไม่เป็นไรเมื่อมันมีของใหม่เข้ามามันก็แก้ไขของเก่าได้นะดีกว่าสภาพปัจจุบันที่ขยับยากๆนะ อะไรก็คือไม่ไปทางใดทางหนึ่งเลยอะนะดังนั้นเดี๋ยวรอในช่วงจังหวะอย่างที่บอกนะคะสำหรับการโคจรนะของดาวพฤหัสก็คือ29มีนาถึง16มิถุนาเนี่ยคือเดินเร็วนะคะเดินเป็นปกติดังนั้นกำลังดีนะในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ ชาวมิถุนน่าจะพลิกฟื้นได้ดีขึ้นในหลายๆส่วนนะอย่าเพิ่งใจใหญ่อย่าเพิ่งลงทุนเยอะเก็บทุนเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่า หลัง16มิถุนายนนะคะจะเดินวิปริตกลับมาที่เดิมอีกนะยังมีเป็น75อีกนะคะหลังมิถุนายนดังนั้นเนี่ย ยังไม่อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่ามั่นคงยืนยาวถือเป็นช่วงที่ดีๆนะ 3-4 เดือนเนี่ยถือเป็นช่วงดีของ ชาวมิถุนนะคะแล้วก็ในเรื่องของดาวราหูนะคะก็ยังอยู่ในภพวินาศดังนั้นสุภวินาศนะคะเรียกว่าเวลาได้ดีหรือได้เงินก้อนอะไรมาเนี่ยนะก็ไม่ต้องโวยวายไม่ต้องอวดนะไม่ต้องไปอัพเฟซนะอยู่เงียบๆเนี่ยดีที่สุดนะคะแล้วก็ บริหารการเงินไปให้มันโอเคขึ้นนะเรียกว่า พยายามอยู่กับ ตัวเองให้เยอะนะแล้วก็เอาตัวเองให้ดีนะอย่าเพิ่งไปห่วงคนรอบตัวเพราะมิถุนเนี่ย ห่วงคนไปหมดเลยทั้งครอบครัวทั้งเด็กทั้งญาตินะรักเขาไปหมดเลยนะดังนั้นเนี่ยก็ต้องห่วงตัวเองเป็นหลักด้วยนะจุดนี้นะคะสำหรับช่วงเวลาทองนะอย่างที่บอก29มีนาถึง16มิถุนายน64นะคะในอันดับถัดไปนะของ ชาวมิถุนนะคะ ก็คือหลังกันยา 65 นะ พูดเป็นช่วงยาวสเต็ปให้นิดนึง ดาวพฤหัสจะเข้าสู่ภพกัมมะนะคะ เรียกว่าเป็นเกษตราธิบดีเลยนะ เรียกว่าการเงินเนี่ย จะสัมพันธ์กับการงานในปี 65 นะคะ หลังกันยาไปอย่างมากนะคะ เพราะถ้าการงานเป็นเกษตราธิบดีมันหมายถึงความมั่นคง มีกำลังที่หนักแน่นมั่นคง รวมไปถึงดาวพฤหัสที่มีความหมายอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของความรักคู่ครองด้วยนะ ใครที่ยังไม่ลงตัวรออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ น่าจะเข้าสู่ช่วงที่ดีของชาวมิถุนแล้วนะสำหรับปี 65 นะคะ ปี 64 ก็เหมือนทิ้งทวนเนาะ เรียกว่า โอกาสดีๆกำลังมีเข้ามา ตัวช่วยทยอยเข้ามานะคะ อย่างต่อเนื่องนะ แล้วก็ ในเรื่องของดาวพฤหัสนะคะ เป็นเกษตรก็ส่วนหนึ่งก็เรื่องของลูกค้าด้วยนะ หุ้นส่วนอะไรก็จะนำเรื่องดีๆมาให้ชีวิตการงานมั่นคงขึ้นสำหรับในเรื่องของความสุขความเจริญก็ขึ้นอยู่กับดาวศุกร์ด้วย เพราะราหูไปอยู่ในเรือนดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นดาวที่เดินรายเดือนนะคะ ดังนั้นต้องติดตามข่าวสารดาวศุกร์ว่ากำลังของเขาในแต่ละเดือนดีไหมนะคะ หรือดีเลิศ หรือเป็นราชาโชค หรือเป็นมหาอุด สามารถติดตามได้ในคลิปอัปเดตดวงรายเดือนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ หลังจากพฤหัสเลยวันที่ 16 มิถุนายนไปแล้ว จะเป็นอย่างไรบ้างนะ เดี๋ยวติดตามชมคลิปนะคะ ครึ่งปีหลังนะสำหรับชาวมิถุน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ